ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพอยู่กับผมอาตี๋แดกยับรายการกินเที่ยวและก็เปรี้ยวเกมครับวันนี้เราก็อยู่อีกหนึ่งร้านในตำนานที่ผมภูมิใจอยากจะนำเสนอแล้วก็อยากจะพามาถ่ายตั้งนานแล้วเพราะว่าเป็นร้านในดวงใจผมผมนี่แดกมาตั้งแต่เด็กเลยเป็นร้านข้าวมันไก่ครับผมรักกาแฟอยู่ที่สี่แยกวัดบึงถนนจักรีนะครับอยู่ติดกับคลังเก่านะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านเลยระหว่างนี้เราก็รอจะเข้าไปอยู่เพราะว่าค่อนข้างจะมีลูกค้าเยอะเต็มร้านกันเลยทีเดียวแต่ว่าก็เป็นมาตรการโควิดนะครับเขาก็ไม่ได้นั่งกันแออัดอะไรขนาดนั้นปลอดภัยครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยไปเอาละครับสำหรับในตอนนี้ก็ผมเข้ามาอยู่ในร้านแล้วแล้วก็อาหารมาเต็มโต๊ะแล้วมีเมนูมากมายหลากหลายนะครับก็เดี๋ยวไล่ตั้งแต่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวคลุกกะปิเกาเหลาเลือดหมูตือฮวนหมูสะเต๊ะส้มตำเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่มีอีกมากมายให้เลือกแดกใครอยากแดกอะไร เลือกกันเอาแล้วกันเพราะว่าผมสั่งมาเนี่ยก็พอสมควรแต่ผมก็จะพยายามทยอยกินว่ามีอะไรบ้างที่แบบผมอยากแดกผมก็จะสั่งมาแดกเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนี่เริ่มที่ข้าวมันไก่เขาบอกว่าขึ้นชื่อรักกาแฟต้องข้าวมันไก่รักกาแฟเดี๋ยวเราลองข้าวมันไก่ก่อนเลยสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะครับอย่างแรกเลยคือความหอมของข้าวมันแล้วก็เม็ดข้าวมันที่เคลือบสวยนะครับ ไม่แห้งอร่อย อืม อันนี้เป็นน้ำจิ้ม นี่ครับ คำใหญ่ๆเลย ปัดโทษยอดไม่ผิดหวังไก่เขาเนี่ยเนื้อนุ่มนุ่มมากนุ่มจนแบบเหมือนจะละลายในปาก แล้วก็มีความแบบชุ่มฉ่ำดีอ่ะคือดีอ่ะไม่เสียใจนะที่เกิดมาเป็นเด็กโคราชบอกเลย ผมอะแดกร้านนี้มานานตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าที่บ้านอ่ะคุณยายเขาชอบคุณแม่เขาชอบแม่ชอบยายชอบมาก เดี๋ยวลองไก่เปล่าๆแบบมีหนัง อร่อยเนื้อไก่แบบไม่มีความคาวเลยอันนี้เป็นตือฮวนหรือเปล่า อร่อยอร่อย เอาดีๆเนี่ยผมกินแบบไม่ต้องเกรงใจเลยแล้วกัน นั่นก็หมดแล้วการกินไปก็มองทีมงานไปห่วงไม่เป็นไรไหนๆก็ไหนๆแล้วต้มตำปู ก็ปากใครปากมันแต่ว่าผมชอบส้มตำเขานะ เดี๋ยวขอชิมส้มตำไทยบ้างตำไทย อืมใครชอบแบบว่าเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดก็ request สั่งเขาได้แหละไม่มีปัญหาอะไรของเขาก็อร่อยอยู่แล้วจากปากใครปากมันอันนี้เป็นเอ่อเมื่อกี้เป็นเกี๊ยมฉ่ายนี่เป็นเกาเหลาเลือดหมูอันนี้ผมปรุงแล้วนะแต่รสชาติดั้งเดิมเขาก็อร่อยชอบใครชอบมันอีกเหมือนกันแต่มีแค่เกาเหลาเลือดหมูแหละที่ผมปรุง ไม่รู้จะไม่รู้จะเลือกแดกทางไหนอะไรก่อนดีอร่อยทุกอย่างจริงขาหมูขอลองขาหมูมั่งแล้วกัน เนี่ยเป็นข้าวมันขาหมู น้ำน้ำแบบเจ้มจนมากโคตรเจ้มจนเลย ที่ลดมาไม่มีผลกูบอกเลยวันนี้ อืมละมุนหอมลงตัวแบบ ผมว่าจริงๆอ่ะผมสั่งมาสามจานเข้ามาเนี่ยจะเอาให้ทีมงานนะงั้นเดี๋ยวสั่งใหม่แล้วกัน นะอย่าลืมน้องเขาจะแบบมาเดินขายของด้วยเท่าไหร่ครับ นี่ครับ เอาไว้ก่อนนะอันนี้ไว้ปิดท้ายแล้วก็เดี๋ยวที่ผมยังไม่ได้ลอง หมูเต๊ะเขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง signature ของร้านเป็นอีกหนึ่งตำนานใครที่มาเนี่ยไม่ได้แดกถือว่าพลาด ธรรมดาโลกไม่จำได้ไหมคิดว่าได้ไหม อืมปัดโธ่บอกเลยนุ่มหอม อืม เป็นความสุขในการกินมากกว่านี้คิดถูกมากที่ชวนแบบทีมงานมาถ่ายจริงแต่ว่าผมจะขอเดี๋ยวผมจะขอปิดเกมเนี่ยเอาเป็นว่าข้าวมันสามจานเนี่ยผมเหมาแล้วกันวันนี้แล้วเดี๋ยวพอผมกินหมดแดกหมดสามจานนี้ก็จะให้ทีมงานเขาได้แดกกันแล้วนะเพราะว่าสงสารเขา <laughs> ข้าวมันขาหมูเป็นการอะแดปที่ลงตัวมาก อืม บัดโธ่เอาจริงๆอ่ะที่แรกตั้งใจแบบพักหลังผมแดกเยอะไงผมก็พยายามจะลดน้ำหนักด้วยแต่ลักษณะที่ลดมานี่คือวันนี้ไม่เป็นผลเลย อืม ไม้เดียวมันแบบไม่ค่อยถูกใจเนาะทีมงานบอกกินเลยกินให้หมดแม่งเหมือนประชดกูไงไม่รู้ <laughs> แม่งยืนมองแล้วแบบกินเลยกินให้หมด แม่งเป็นคลิปแรกเลยที่แบบทำแล้วหันไปมองหน้าทีมงานแล้วรู้สึกผิดมากอะกินเลยกินให้หมดแต่ดูท่าทางมันนะกินเลยกินให้หมดไม่เป็นไร <laughs> ตามสัญญาผมจะทำได้ไหมเพื่อแฟนคลับวันนี้ผมขอจัดไปสาม อืม อร่อยกินทุกคำทุกครั้งที่มาโคราชร้านข้าวมันไก่ที่ต้องนึกถึงคือรักกาแฟซึ่งมีทีมงานกระซิบมามีภัยกระซิบมีภัยกระซิบอันนี้ก็อันนี้จริงคิดอยู่แต่ยังไม่ได้ถามผมสงสัยอยู่ว่าทำไมเขาใช้ชื่อรักกาแฟทำไมไม่ใช้ชื่อรักข้าวมันไก่เดี๋ยวก็คนถามเลยเนี่ยครับ มีคนมาถามว่าร้านข้าวมันไก่ทำไมไม่ชื่อรักข้าวมันไก่ทำไมชื่อรักกาแฟครับ อ๋อ อืมเราแต่ก่อนเป็นร้านกาแฟ อืมอืม เพราะผมผมมาตอนเด็กๆเนี่ยผมมากินที่นั่นตั้งแต่เด็กๆเลยนะจำไม่เคยถามเรื่องนี้แล้วก็ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นร้านกาแฟมาก่อนอันนี้เป็นความรู้เป็นเกร็ดความรู้นะถ้าเขามีคำถามแบบเกี่ยวกับรายการอะไรที่แบบข้าวมันไก่รักกาแฟนี่รู้แล้วนะเป็นเกร็ดความรู้เลยว่าทำไมถึงชื่อรักกาแฟเพราะแต่ก่อนเขาเป็นร้านกาแฟมาก่อนก่อนจะมาเปิดร้านข้าวมันไก่อ่าแล้วยังขายกาแฟอยู่ไหมครับยังมีกาแฟไหม อืมแล้วโอเลี้ยงอะไรเงี้ยครับกาแฟของเราทำเองใช่ไหมครับอ่างั้นขอโอเลี้ยงมาชิมขาดไม่ได้เลยโอเลี้ยงนี่แหละบางเจ้าเขามีโอเลี้ยงยกล้อไม่ต้องยกนะเดี๋ยวมายกเองได้มันมันมัน ทีมงานบอกมึงจะเล่นเชี่ยอะไรน่ะรีบแดกกับกูหิว ครับผมเนี่ยโอเลี้ยงโอเลี้ยง หมดแล้วโอเลี้ยง ผมต้องแบบกินโอเลี้ยงก่อนถ้ากินชามะนาวเดี๋ยวมันจะแบบว่าไปปาดรสทิ้งแล้วก็กินเข้มๆเฮ้ยหรือเขาต้องกินอ่อนๆก่อนวะแดกที่มันมันไม่ต้องจิตวิทยามากมาย ไม่เข้มไปแล้วก็ไม่ขมเพราะต้องบอกว่าผมเคยกินโอเลี้ยงบางที่มันจะแบบว่าบางทีมันขมจนแบบ เออก็ขมอ่ะ ก็คือมันเขาเขาไม่เขาภาษาโอเลี้ยงก็อาจจะไม่เรียกขมเขาอาจจะเรียกเข้มคือเข้มแบบเข้มปี๊ดอะไรเงี้ยแต่นี่มันมันมันกลมกล่อมพอดีพอดี ว่าจะกินเล่นแม่งหมดแก้วแล้วอันนี้ชามะนาวเดี๋ยวลองชิมกัน ชามะนาวก็ให้หวานเจี๊ยบแบบโดดกำลังกำลังดีหวานเปรี้ยวพอดีพอดี อืม ได้ นี่ครับผมรักษาสัญญาไว้กับ เอฟ ซี ไปที่เรียบร้อยสามจานข้าวมันตามสัญญาหมดไปแล้วไปที่เรียบร้อยถ้าว่าให้ให้ผมให้คะแนนใช่ไหมเริ่มจากข้าวมันผมให้จากความรู้สึกผมเลยไม่เฟกไม่ตอแหลแล้วผมให้ต่อหน้าเจ้าของร้านพนักงานข้าวมันผมให้สิบเพราะว่าหนึ่งเลยไม่แห้งจนเกินไปข้าวหอมแล้วก็นุ่มพอดีหมูสะเต๊ะผมให้สิบเหมือนกันเพราะว่ามันไม่กระด้างอ่ะผมจะหาความกระด้างมันหาไม่ได้ว่ะมันไม่กระด้างมันไม่แข็งมันนุ่มแบบละลายแบบเนี่ยไอ้ที่ผมเคยบอกทีมงานไปว่าหมูสะเต๊ะแม่งนุ่มจนละลายในลิ้นมันละลายเข้าไปในปากเนี่ยแหละผมมากินเนี่ยบางทีผมพยายามจะหาข้อติเขานะแต่ว่าอันเนี้ยติไม่ได้แล้วสองอย่างบอกเลย มันไก่เขาไม่คาวสุกพอดีอันนี้ก็ให้สิบเนี่ยกัดเข้าไปเนี่ยบางที่จะทำแบบที่มันมันนุ่มมันมันชุ่มชื้นได้ขนาดนี้เพราะว่าข้างในบางทีกัดเข้าไปแล้วมันจะเป็นแดงๆนิดๆเหมือนมันใกล้จะสุกแต่มันไม่สุกเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่นี่มันสุกนะ แต่มันยังชุ่มชื้นอยู่มันยังแบบว่ามีความแบบอืมเขาเรียกอะไรจุยซี่อ่ะ แล้วก็น้ำจิ้มข้าวมันอันเนี้ยผมให้เก้าน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะที่ผมให้น้ำจิ้มข้าวมันไก่เก้าเพราะอะไรรู้ไหมคืออันนี้อาจจะเป็นเพราะผมเองผมอะ ชอบกินขิงเยอะชอบกินพริกเยอะไอ้พริกที่โรยมาแบบกับขิงที่แบบเป็นตอนเงี้ยมันน้อยแต่เขาอาจจะมีให้ขอแหละขอได้งั้นถ้าขอได้ผมก็ให้สิบแหละเออเวลากินแล้วมันแบบมันถึงเครื่องอ่ะผมชอบอันนี้ก็คือต้องบอกเลยว่าปากใครปากมันด้วยแหละขาหมูอันนี้ไม่มีข้อกังขาสิบเต็มสิบบอกได้เลยผมเป็นสายนี้ชอบมากส้มตำนี่ผมผมต้องพูดตรงๆนะอย่าเครื่องผมนะ ผมให้สองอย่างเลย แปดตำไทยตำปู เพราะว่าเขาก็อร่อยแต่ผมชอบกินจัดจ้านกว่านี้แล้วผมผมเป็นคนกินส้มตำรสแบบบ้านๆน่ะอารมณ์อ่ะนึกออกไหมทุกคนนึกนึกอารมณ์ออกไหมแบบส้มตำบ้านๆน่ะที่มันถึงปลาร้าถึงเครื่องนัวๆเออนั่นแหละผมชอบแนวนั้นแต่ของเขาอ่ะมันเป็นส้มตำแนวแบบออกแนวอินเตอร์มันก็อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะแต่ว่าผมไม่ผมไม่ได้แบบมาทางนี้เท่าไหร่ไงผมชอบบ้านๆผมก็เลยให้แปดถ้าสำหรับผมนะแบบปากใครปากมันน้ำซุปข้าวมันไก่ผมให้สิบตีตามราคารวมข้าวมันไก่เขาเลยอันนี้ตือฮวนเกี๊ยมฉ่ายเก้าถ้าคนชอบสายตือฮวนเกี๊ยมฉ่ายพอพอดีมันกลมกล่อมอ่ะเอออร่อยอ่ะ เกาเหลาเลือดหมูผมให้สิบแล้วกัน เพราะว่าไม่รู้จะเอาตรงไหนมาติเขาอะเพราะว่าผมปรุงเองไงคนชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นแหละแต่ว่าด้วยรสดั้งเดิมของเขาที่ผมจิ้มก่อนน่ะมันอร่อยแหละมันก็โอเคอยู่แล้วไงไม่รู้จะเอาอะไรมาติเพราะฉะนั้นทุกเมนูมีแค่สองอย่างคือส้มตำที่ผมให้แปดเพราะว่าผมเป็นคนกินส้มตำแนวบ้านๆที่เหลือผมให้สิบหมดเลยตามนั้นส่วนเมนูน้ำโอเลี้ยงผมให้สิบเพราะผมชอบโอเลี้ยงแบบนี้มันกลมกล่อมลงตัวแล้วก็ชามะนาวผมให้สิบเหมือนกันไม่รู้จะติอะไรวะมีแค่ส้มตำแหละแค่นั้นจริงที่ผมผมไม่ใช่แนวนี้ครับผมก็สำหรับคนที่คิดจะหาของอร่อยโคราชแดกลืมไม่ได้ครับข้าวมันไก่ร้านกาแฟเป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมภูมิใจนำเสนอแล้วก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ในดวงใจผมผมแบบประทับใจมากมาตั้งแต่เด็กไม่ว่าระยะเวลาจะผ่านมา ยี่สิบสามสิบ ปีแค่ไหนก็รสชาติเขายังไม่เคยเปลี่ยนแปลงจริงนับว่าเขาคงคุณภาพทั้งอาหารทั้งวัตถุดิบแล้วก็กระบวนการทำได้ดีเยี่ยมผมอาตี๋แดกยับการันตีความอร่อยว่าท่านจะไม่ผิดหวังหากท่านมาร้านนี้ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับสปอนเซอร์ที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเราขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับไป เมื่อกี้นะเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่เรามาทำรายการที่เราแบบมามาถ่ายแล้วเราเราอยากแดกเราอยากกินเราไปด้วยความตั้งใจของเรานะแต่เฮียเขาให้กินฟรีเขาบอกว่าเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาเป็นเจ้าบ้านเขาจะต้อนรับ เขา บอกว่าเราคนโคราชเหมือนกันถือว่าผมขอเลี้ยงขอบคุณผมต้อนรับผมก็เลยรู้สึกว่า คือแกมีน้ำใจอ่ะแต่ว่าผมไม่อยากให้ใครเอาเป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็ผมไม่อยากเอาเปรียบใคร ผมก็เลยเดี๋ยวผมจะเอาเงินลงไปให้แก หนึ่งพัน บาท แล้วก็ผมบอกว่าผมฝากทำบุญ แต่ถ้าแกไม่รับเดี๋ยวผมจะเก็บเงิน หนึ่งพัน บาทจำนวนนี้ เอาไว้ทำบุญ ว่าถือว่าผมกับแกทำบุญร่วมกันว่ามีอะไรที่ทำบุญอะไรหรือยังไงเราจะเอาเงินจำนวนนี้ไปทำบุญ ทุกคลิปที่ไปกินเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่เคยไปกินฟรีแล้วผมไม่เคยเอาเปรียบใคร เพราะว่าเราตั้งใจจะกินของเราอยู่แล้ว แล้วเราคิดว่ามันเป็นของที่มันอร่อยในเมืองโคราชเราอยากจะนำเสนอ แต่วันนี้เรามีความรู้สึกดีใจปลื้มใจแล้วก็รู้สึกดีอ่ะกับตั้งแต่การทำคลิปมาแล้วเรามาเจอแบบความรู้สึกแบบเนี้ยคือแบบ มันพูดไม่ออกว่ะเออแกดีมากแล้วแกน่ารักด้วยอ่ะ ผมพยายามจะเอาใบสแกนมาสแกนแกก็ไม่ให้สแกนผมพยายามจะเอาเงินไปจ่ายแกก็เอาดึงมาคืนเดี๋ยวลองลองลองลงไปเลย <laughs> ยังเราเรายังมีความมานะที่พยายามอยู่นี่นะนี่เขาเป็นพยานกันได้นะว่าเมื่อกี้แกไม่ยอมเอาตังค์จริง
ไม่เอาจริง
เออผมให้แกเอาตังค์แกไม่เอาตังค์นี่เอาเดี๋ยวผมผมอันนี้ผมพันหนึ่งผมให้เฮียเพื่อเอาไว้ฝากทำบุญ
ผมทำมาแล้ว
อ่ะทำมาแล้วด้วยเอางี้งั้นเดี๋ยว
ผมทำมาแล้วทอดมาแล้ว
ผมบอกเลยนะผมถ่ายรายการแต่ผมทำมาเนี่ยคือเนี่ย ผมได้รับความรู้สึกดีคือเขาไม่ใช่มามามาทำเพื่อเวลาที่เรามาถ่ายรายการนะแต่เขาทำอย่างนี้จริงๆเมื่อกี้
แกก็ดีจริงดีใจ
ผมผมอ่ะ ผมกินอยู่ผมกำลังแดกอยู่ผมหันมาแกทำบุญนะแล้วแกทำแกทำเป็นเรื่องปกติของแก
ทำบุญทำทานไปด้วย
ใครมาแกทำทีห้าหกร้อยพันหนึ่งแกทำของแกปกติอยู่แล้ว
ทำปกติอยู่แล้ว
เมื่อกี้ทีมงานบอกว่าถ่ายทันไหม เฮียเขาทำบุญผมหันมาคือคือไม่ทำมันเก็บกล้องไปแล้วไงแต่ทีเนี้ยมันเป็นความรู้สึกตื้นตันใจแล้วผมมีความรู้สึกว่าผม
ครับ
ผมดีใจที่ผมมาเจอร้านแบบนี้แล้วการต้อนรับแบบนี้แต่เราบอกเลยว่าเราไม่ได้หวังกินฟรีของใครทั้งนั้นและเราก็ไม่ได้อยากให้ใครมาทำเป็นตัวอย่าง
ครับ
ไม่ใช่ว่ารายการผมมาแล้วคนอื่นจะขนกันมากินแล้วมาเอาเปรียบเฮียแกมา
ครับครับ
ของซื้อของขายเขาทำเขาเสียเงินเพราะฉะนั้น เราก็นะความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี
ครับ
อันนี้ผมจะประกาศต่อหน้าทุกคนเลยว่ามันเป็นเงินที่ผมตั้งใจจะจ่ายอยู่แล้วเพราะผมกินรายการไหนของผมผมทำเองผมจ่ายเอง
ครับ
ผมไม่เคยกินฟรีเพราะฉะนั้น
อันนี้ผมก็ตั้งใจผมก็ตั้งใจที่ไม่เอาตังค์
ผมจะเก็บเงิน นะเห็นป่ะแต่ว่าผมจะเก็บเงินจำนวนนี้ไปทำบุญ
เป็นก้นถุงก็ได้
อ่าเปผมจะไปทำบุญนะ
ทำบุญ
ถ้ามีบุญอะไรที่ผมต้องไปทำเหมือนรอบที่แล้วที่ผมไปบริจาคน้ำน้ำท่วมอะไรเงี้ยผมเอาเงินไปทำบุญ
ไปเลยครับครับ และเรียกชื่อร้านไปด้วยแล้วกันร่วมบุญด้วยกัน
อ่าครับผมอ่าโอเคถือว่าเป็นเงินระหว่างผมกับเฮีย
ครับ
ร้านข้าวมันไก่และกาแฟหนึ่งพัน
ครับ
บาทผมจะเก็บไว้เป็น
ร่วมบุญด้วยกัน
ทุนทำบุญนะ
ครับ
แล้วผมจะทำคลิปให้ดูเลยว่าเงินจำนวนนี้ผมได้ทำจริงๆมี
ครับ
เอฟ ซี มีแฟนคลับบริจาครวมมาผมก็จะเอาเงินจำนวนนี้ไปบริจาคไปรวมกัน
ครับครับครับ
อ่าทุกคนเป็นพยานนะครับว่าเงินจำนวนนี้เนาะก็สาธุนะครับ
สา ธุสาธุสา
สาธุนะครับสาธุครับผม
ธุ
โอเคครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ไม่ต้องมีใครมาเอาเปรียบเฮียแกไม่ต้องมาเห็นว่าเฮียเขาใจดีแล้วมึงจะมา ทำแบบไม่เอานะไม่เอาอย่าเพราะผมก็
เออครับครับครับ
จริง ไปยิ่งเจอคนดียิ่งต้องเกรงใจเขาผมบอกไว้เลยจริง
ครับขอบคุณมาก
อ่าเนี่ยตามนั้นครับไป
อ่ะสาธุสาธุ
ขอบคุณครับสาธุครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
เดี๋ยวเอาบุญก็เรียก